ทุกคนนี่นะเด็กเก้าขวบไปไถนานะผม
เอาเลย
ดูนะ ไปแล้วผม <laughs> ไปเลยเออสุดยอดผมเนี่ยโอ้โหดูดูเขาดิเด็กเก้าขวบไถนาผมสุดแล้วโค้งเลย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 โค้งเออเออสุดยอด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 โค้งเลยโค้งเลยคนนี้ ดู ถ่ายเลยถ่ายเลย ถ่ายหน่อย ถ่ายแล้วผมเนี่ยไปถ่ายเลยได้ให้
ตามอารมณ์คนหลายใจ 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 ตามอารมณ์คนหลายใจ
ทำไม
เพชรจีซะ
อ๋อใครทุกคนนี่น้องกับหลานก็กำลังเตรียมรถไถนะครับที่จะไปไถนานะ นี่นะ
เออเออ
ก็กำลังจะไถนะครับไถนานะผม
เออใส่เลย
นี่ครับ น้องกำลังเติมน้ำครับผม นี่ครับ ไถนากันแล้ววันนี้
เอาเพชรยก
<laughs>
ดูนะครับเด็กอายุเก้าขวบสตาร์ทนะครับ
เดี๋ยวขี้ข้างเลย
เฮ้ย ยกเลย
เฟสเดี๋ยวเอามาแตกได้นะเฮ้ย
นี่อ่ะ เอาหมดเลยหมดเลยหมดเลย อ๋อข้อดีกัน
เฟสทำหัวแตกน้ำพูดเลยเดี๋ยวกลางร้านเลย
อ๋อดีดีเออหมดเลย เออ เออ
ไปไป <laughs> ไปแล้วผมไปนานแล้วเนี่ย โอ้โห ลูกชาวนาก็ไถนานะทุกคน นี่นะเราจะดูนะว่าการไถนาไถยังไงนะผม <laughs> เอาละเว้ยจะไถแล้วเว้ยดูนะครับผม ไปแล้วครับ นี่ครับไปแล้ว
ให้เรามาเลย มาแล้ว เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
ไปแล้วไปเลยดูครับเด็กอายุสิบสองขวบเออใช่เก้าขวบไถนานะผมโอ้โหดูสุดยอดนะผมโอ้โห ไม่ธรรมดาเด็กเก้าขวบไถนาผมโอ้โหดูดูดูไถนานะโอ้โห นี่ครับเออไถนาดาวแล้วดาวแล้วเร่ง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  เร่งเลยเร่ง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 เออไปเลยเร่งเครื่องอะไรผมนี่ ไปเลยเลยไป
เอาเลย
ไปเลย
เอาเลยเอาเลย
จะขึ้น อ้าวโอ้โหไปแล้วเด็กสมุนคอยหน้าโอ้โห เด็กเก้าขวบไถนาครับผม
นี่อ่ะ
อะไรเว้ยโอ้โหดูครับเด็กเก้าขวบไถนา โอ้โห สุดยอดสุดยอดเด็กรอแล้วเลยนะเราไถนาผมเด็กเก้าขวบไถนาเลี้ยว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 
เออดูเลย
เออไปแล้ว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  ไปแล้วเรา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 ทุ่งนาเรา แล้ว โอ้โห เนี่ยเด็กเก้าขวบไถนาครับผมสุดยอดโอ้โห นี่เห็นผู้เชียร์มาแล้วผม นะไปแล้วครับ ไอ้เด็กเก้าขวบไถนาผมไปแล้วยาวๆเลยคลิปนี้เนาะ ไปไปเลยแกจะเอาเจ้าขึ้นสูง ไปแล้วผม อ่า พร้อมยัง ลงมาเลยแม่มดาลงมาเลย
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
ลงเลย ลงให้ลงใกล้ๆไปก่อนเนี่ย อ่าลงเลย อากาศดีนะครับวันนี้ไม่มีแดดไม่มีฝนนะผมสุดยอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเด็กอายุเก้าขวบ ขับรถไถนานะผมไปเลย ทุกคนนี่นะเด็กเก้าขวบไปไถนานะผม ดูนะ ไปแล้วผม แล้วผม แล้วผม ไปเลยเออสุดยอดผมเนี่ยโอ้โห ดูครับโอ้โหนี่ครับโอ้โหดูครับโอ้โหนะโอ้โหครับไปครับนี่ครับไปแล้วโอ้โห นี่ครับโอ้โห เด็กขับไถนาผม นี่ดู ดูเขาดิเด็กเก้าขับไถนาผม นี่เดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวไป นี่เดี๋ยวไป เดี๋ยวเป็นด้วยผมไปแล้วครับนี่ครับไถนาเป็นครับสุดแล้วสุดแล้วสุดแล้วโค้งเลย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 โค้งเออเออสุดยอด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 โค้งเลยโค้งเลยเออสุดยอดเออโอ้โหไปเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
สุดยอดครับเออไปเลยเลยเออเดี๋ยวขึ้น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 ยับยับยับไป ไปเลยเออนี่เด็กเก้าขับไถนาครับสุดยอดผมโอ้ยเด็กคลิปไม่ต้องดูให้มันครบสองล้านวิวนะผมไปแล้วเด็กไถนาเข้าโอ้ย ไปแล้วครับผมโค้งเลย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 โค้ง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 เลยโค้งเลยเออเออนี่ผมโอ้โหดูสุดยอดเลือดผม โอ้ย นี่โอ้โหเป็นไงบ้างครับนี่ครับโอ้ยเห็นไหมไม่ให้ตัวแดงเจ๊นี่ของของจริงครับผมนี่ฮะนี่ครับ คนนี้ ดู ถ่ายเลยถ่ายเลย ถ่ายหน่อย ถ่ายแล้วเนี่ยไอ้ถ่ายเลยได้ให้หมุนเนี่ยถ่ายอ่ะเฟซไปไหมหมุนเลยโค้งโค้งโค้งเลย เออสุดยอดนี่ฮะ ทุกคนโค้ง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  เออ ดูอ่ะผมจะไปขี่นะผมไป ไปเลย ไปเลย โค้งโค้งเลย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 
บีบสองข้างเอาบีบแตะบีบแตะ
ไปแล้วความแล้วแล้ว โอ้ยอดยอดครับ
ไอ้เฟสขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย เออพี่เฟสเออห้ามเต่าห้ามเต่านะหัว
ครับผมนี่นะเด็กอายุเก้าขวบครับผมขับไถนาครับผมคลิปนี้เข้าได้หนึ่งล้านวิวนะกดแชร์เยอะๆนะครับผมดูนี่ของจริงครับผมไถนา
ปล่อยให้มันขึ้นได้หนินะเออ
เอาไปเลย
ใช่ไหมเด็ก อ่านะเอาเลย
ยอด
ยาย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดม
เอาไปเลย
ไปเลยไปเลย
าก
ผมไปห้องเลยห้องเลยผมห้องเลย ห้องห้องเออ
นี่ครับคน คนจนนะครับ ไม่ขยันก็อดตายนะครับ ฝึกฝนให้เด็ก มี ความรู้ มี สติปัญญาในการทำไร่ทำนานะครับ
เอ้ยยอด
เรียนหนังสือไม่เก่งทำงานเก่งก็พอแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ไปเลย
อยู่ปสองครับ
ดูครับดูครับโอ้โห ได้ครับผม
ปั้นมากับมือครับ สอนมาแต่เด็กเล็กๆครับ เขามีใจชอบเขาก็ทำได้ทุกอย่างครับคนเรา ขอแค่มีใจรักก็พอครับ
ดูแค่ตกข้างหน้าเลย เออไปเลยเอาแล้วกันหรอ เอาแล้วหรอ เออสุดยอดสุดยอด ไปเลยไป
เออเก่งเก่งนะเมื่อได้ขนมแล้วได้กินขนมแล้วเมื่อได้
เฮ้ยโอ้ ยอดผมนี่นะโอ้โหสุดยอดนะเด็กเก้าขวบนะผมทำไทยเป็นนะวันนี้นะโอ้โห เออ เก่งเว้ยเก่งเก่งแล้ว เออ
โอ้เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยยัง พักยังกินน้ำไหม เอาน้ำให้เฟสนะครับ อ้าวจอด อยู่แหงเลยอยู่แหงเลย โอเค
เฟสเอา
สัมภาษณ์หน่อย เอา
สัมภาษณ์หน่อย เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เฟสนะว่าเป็นไงบ้างนะผมเขาถ่ายมาแล้วเยอะเรา ฮะ ไป หาคนมาสัมภาษณ์หน่อย <laughs> อ่าครับผม คุณเฟสครับ ขับรถไถมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมหลังนี้ เหนื่อยไหมครับดูหน้าเลย โหดูเหงื่อ เหงื่อแตกแล้วผม <laughs> เหนื่อยไหมเดี๋ยวไปไหนนั่งนี่ก่อนสัมภาษณ์ก่อนไปไหน ไปไหน อ้าวไป
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สัมภาษณ์หน่อยเฟสเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม อ่าอ่าอ่า อ่า
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
เกิดเป็นชาวนา ต้องขยันอดทน
ทุกคนดูนะสัมภาษณ์น้องนะว่าเฟสเนี่ย เอาไปถ่ายแล้วเป็นไงบ้างอ่ะเฟสขับมากี่ปีแล้ว ขับมากี่ขับมากี่ครั้งแล้ว ฮะ นับได้ไหม ไม่เคยขับเลยเหรออันนี้ครั้งแรกใช่ไหม ครั้งแรกที่ขับใช่ไหมโหดูทุกคนนี่นะอันนี้เป็นครั้งแรกของเฟสที่ขับเลยครับผมสุดยอดนะผม ยกยกนิ้วนี่ชอบไหม ชอบไหมสนุกไหมยกนิ้วสุดยอดเราไม่เล่นเราไม่ติดเกมเนาะไม่เล่นเกมเนาะไม่เล่นไปเที่ยวเนาะช่วยช่วยน้ายายทอยที่ตาไถนาที่บ้านเนาะ โอเคฝากถึงเพื่อนๆที่ว่าติดเกมดีไหม ติดเกมไม่ดีนะผมอ่าให้ทุกคนมาช่วยพ่อแม่ทำนาดีไหมดีเนาะช่องปิดเทอมช่วยทางทำนาดีเนาะอ่าดีนะผมโอเค เป็นไงไหม ไปบอกเขาว่าถ้าหากคุณกดชอบขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย เร็วกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
ติดตาม
ติดตาม
เป็นกำลังใจให้ผมด้วย
เป็นกำลังใจให้ผมด้วย
อ่าแล้วก็ฝากถึงเด็กทุกคน
ฝากเด็กๆทุกคน
อย่าติดเกม
อย่าติดเกม
อย่าเล่นการพนัน
อย่าเล่นการพนัน
อย่าดื่มเหล้า
อย่าดื่มเหล้า
อย่าสูบบุหรี่
อย่าสูบบุหรี่
เพราะมันไม่ดี
เพราะมันไม่ดี
ถ้าจะให้ดี
ถ้าจะให้ดี
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียน
ช่วงปิดเทอม
ช่วงปิดเทอม
ก็ช่วยพ่อแม่
ก็ช่วยพ่อแม่
ทำงาน
ทำงาน
เหมือนผม
เหมือนผม
เหมือนเฟส ที่มาช่วยน้ากับตา
ที่มาช่วยน้ากับตา
ไถนา
ไถนา
เป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์
ทำความดี
ทำความดี
นะครับผม
นะครับผม
อ่าแล้วเจอใหม่คลิปหน้า
แล้วเจอใหม่คลิปหน้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เป็นกำลังใจให้กับพี่นะผมด้วยนะครับ
อย่าลืมกด subscribe ให้พี่นะผมด้วยนะครับ
อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบายเลยบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บีม อืม